สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งพริกเด้อจ้ะ พริกย้ายไว้ข้างนอกได้เป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ อาทิตย์กว่าแล้วเด้อนี่ พุ้นน่ะ เดี๋ยวสิเบิ่งว่าเป็นแถวเรียงยาวเลยเด้อ พุ้นจ้ะ พริกข่อย ยาวไปพุ้น เห็นบ่ บักอย่างไกลพุ้นน่ะ เป็นแถวไปเลยจ้ะ เนี่ย ข่อยจะวางไว้เทิงฮ้านแบบนี้เนี่ยจ้ะ จะให้เบิ่ง เฮ็ดฮ้าน แฟนเฮ็ดฮ้านให้ อันนี้เป็นฮั้วเด้อจ้ะ ฮั้วสวนบ้านนี่แหละจ้ะเนี่ย มาที่นี่ก็เฮ็ดชั้นวางแบบเนี้ย เฮ็ดชั้นวาง เอากระดานวาง เฮ็ดเป็นชั้นนะจ้ะ สำหรับวางกระถางดอกไม้ได้หลายเด้อจ้ะ กระถางดอกไม้ กระถางต้นไม้นะ สำหรับคนมีพื้นที่น้อย หรือว่าใช้พื้นที่แบบว่าให้คุ้มค่าว่าซั่นเถาะ มันจะวางกระถางได้หลายเด้อจ้ะ เบิ่งพุ้นน่ะ ดูกระถางข่อยเถาะ ยาวเปี้ยไปถึงพุ้นน่ะ หน้าสวนประตูอันพุ้นเลย ปลูกง่ายๆ เด้ เฮ็ดแบบเนี้ย พื้นที่บ่ต้องจำเป็นว่าสิปลูกในสวนเด้อจ้ะ ปลูกใส่กระถางก็ใหญ่ได้ ได้กินด้วยกันจ้ะ บักพริกเด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งพุ้น พริกข่อย บางอันกำลังออกดอกแล้วก็มีจ้ะ เริ่มทยอยออกดอก อันใดที่ว่างามๆ กว่าเขาน่ะจ้ะ เห็นไหม ใบเขียวเขียวซะ ใบใหญ่เขียวกำลังงาม เพราะว่าใส่ปุ๋ยแล้วนางกำลังงามเด้อจ้ะตอนนี้ ใบเขียวงามปานว่าใบไอ้อิหยังก็โหระพาเลยเนาะ เป็นตาเก็บกินได้เนาะ ข่อยว่าสิลิใบให้อยู่ตั๊ว เนี่ย ข่อยว่าสิลิใบหมู่นี้ออกเนี่ย ท่านมีเวลาเนี่ย ลิใบ ใบมันหลายจ้ะ ถ้าใบหลายเฮาก็ลิใบที่ว่ามันขึ้นตามลำต้นแบบเนี้ยจะออกทิ้ง ลิใบใหญ่ออกนำก็ได้เนี่ย มันจะได้ปลอดโปร่ง มันจะได้รับแสงได้เต็มที่เด้อจ้ะ นี่ ใบแบบเนี้ย เฮาลิทิ้งได้เบิดเลย เพราะว่าใบมันหลายตอนนี้มันติดกัน แสงแดดอาจจะส่องได้บ่ทั่วถึงจ้ะ ถ้าเฮาลิออก มันก็จะได้เนี่ย รับสารอาหารได้มีอันอิหยังก็ มันจะได้ออกดอกได้ เดี๋ยวข่อยต้องมานั่งเฮ็ดลิทุกกระถางเลยจ้ะพุ้นน่ะ ใช้เวลา เฮ็ดผักก็จั่งซี้แหล้วเนาะจุกกระจิก แต่ว่ามักเนาะ ใบมันน่าจะกินได้เนาะใบอ่อนๆได้น่ะเฮาเด็ดออกแล้วน่ะ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งจ้ะ เด้อ ด้วยไอ้เอียงก็เอิ้นหยังก็ กิ่งมันติแหนง แตกออกด้านข้างนะเต็มเลย อันนี้ดอกมัน นี่กำลังออกดอก กำลังออกดอก ข่อยใส่กระถางละ3ต้นเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าข่อยโลภมากเนาะข่อยปลูกหลาย <laughs> เขาจะเอิ้นว่าไปได้ว่าโลภมากต้นเนาะ กระถางละ3ต้น น้อยอันที่ว่ามีกระ น้อยอันที่ว่ามีกระถางละ2ต้นจ้ะ อันต้นหนึ่งนี่คือจะหายากว่ะ ออกดอก กำลังออกดอก หมู่นี่มีแต่พริกพันธุ์ไอ้หยังก็จินดาทั้งนั้นได้เลยจ้ะ พริกชี้ฟ้าจินดาจะปลูกแต่พันธุ์นี่แหละ แล้วก็จะมีพริกกะเหรี่ยงอยู่บ่กี่กระถางดอกจ้ะ ต้นนี้คือเอียงเนาะ ต้องหาไม้มาค้ำ เดี๋ยวมันสิหัก อันนี้คือฝนจะตกด้วยนะมันครึ้มจากท้องฟ้าพุ่นนะมันครึ้มเขาบอกว่าฝนจะตก ตอน 4-5 โมงแลงเลยเฝ้ามาถ่ายคลิปไปเบิ่งก่อน เห็นไหมเห็นไหม กำลังออกดอกจ้ะ แต่ละมื้อนี่ก็รดน้ำหลายกระถางให้กันเด้เนี่ยเป็นชั่วโมงเด้เบิดสวนเนี่ยจ้ะ แนวผักหลายเนาะทั้งผักทั้งดอกไม้ ต้นหนึ่งมันจะแตกกิ่งออกเป็น3เป็น4บางอันก็หลายพุ่นน่ะดูต้นหนึ่งดู ต้นนี้มีอันจะกิ่งเนี่ย6 7 7กิ่ง มี7กิ่งต้นนี้7กิ่ง8กิ่งมันน่ะ ถ้าปลูกต้นเดียวเขาว่าคือสิดีอยู่คือจะแตกพุ่มบักใหญ่อันนี้มันขนาดว่ากระถางหนึ่งมันหลายต้นเนาะ กระถางหลายต้นมันก็แย่งพลังงานกันอย่างว่าล่ะ มันเลยต้องใส่ ดินหลาย มันแย่งกัน พูดนะ เด็ดยอดเด็ด ใบออก ผู้บางคนเพิ่นว่าเอาใบมันน่ะ ไปปั้นเฮ็ดแกงเขียวหวานก็ได้ว่าซั่นเด้แต่ว่าผมบ่เคยลองดอกหวะ อันนี้ ผักกาดขี้หูดตัวนี้ เม็ดแห้งแล้ว เดี๋ยวสิได้เก็บ เม็ดแห้งแล้ว เดี๋ยวฝนจะตกใส่ เบิ่ง อันนี้แฮงยอดอัวอัวซะ มันก็กำลังเริ่มทยอยออกดอกอะจ้ะ แซมดอกทยอยออกดอกเรื่อยๆ เพราะว่าถึงเวลามันแล้วเนาะ เพาะตั้งว่าเดือนไอ้ อิหยังก็ต้นเดือนกุมภาน่ะ เพาะ หลังจากกลับมาไทยก็เพาะเลย เห็นบ่ ผู้บางคนน่ะเพิ่นเพาะตั้งแต่ปีที่แล้วเด้จ้ะ เพิ่นเพาะโดน แต่ข่อยเพาะหลังจากกลับมาไทยทุกปี โอ้ย มันคาไม้ ไม้ไอ้ มันค้ำต้นทานตะวันไว้ ทานตะวัน ฝนจะตก ฝนจะตก ครึ้มครึ้ม หวังว่ามันจะติดหน่วยเร็วๆ มันจะทัน หวังว่ามันจะติดหน่วยเร็ว มันจะได้ทันแก่ทันสุกเนาะจ้ะ เดี๋ยวอากาศหนาวมา ถ้ามันบ่สุก ก็เฮ็ดพริกแห้งบ่ได้ เก็บพริกแห้งไว้กิน บ่ต้องเอามาจากไทยยากจ้ะ เฮ็ดเอง ข้อยเฮ็ดพริกแห้งเองทุกปีเด้จ้ะ พอพริกสุกข้อยก็จะไปย่าง ย่างใต้เตาผิงเตาอบนะจ้ะ จะคือพริกย่างบ้านเฮาเลยเด้ หอมแซ่บ เพราะว่าถ้าแดดมันบ่ทันแห้งย้อนดอก เบิดแดดก่อน ใส่วิธีย่างเรื่องเตาผิง ใส่ฟืนกับไอ้ ใส่ฟืนย่างจ้ะ เตาผิงหนาว แม่ดูต้นนี่ดู บักอย่างอ้วนเลยน่ะ อ้วนคือคนปลูกแล้ววะนี่ <laughs> อ้วนคือคนปลูกเนาะ แหม ลำต้นไหม อย่างอ้วนเลย จักกระถางงูนี่ หลายคักอยู่ เบิดนี่ มีแต่รุ่นเดียวกันเบิดเลยจ้ะ แต่ว่าอันที่ข้อยปลูกลงดินทีหลังน่ะ มันก็บ่งามปานนี้เด้ เพราะว่าข้อยจ่งไว้โดนเนาะ ข้อยเสียดาย ข้อยบ่เอาทิ้ง ข้อยก็มาปลูก มันก็เลยต้นน้อยๆอยู่ ที่ข้อยบอกกันแหละ เอาไว้ในตู้ปลูกผักโดน มันก็จะได้เปรียบจ้ะ จะใหญ่เร็วแบบนี้แหละ ข้อยถึงย้ายออกมาข้างนอกทีหลังจ้ะ เห็นบ่พุ้น ยาวไปพุ้น ห่าน เวลาเป็นหน่วยแล้วสะออนคือหยังนี่จ้ะ งาม แล้วจะมีอีกตรงนั้น ห้าหกกระถางนี่ สิพาไปเบิ่งพริกกะเหรี่ยงเด้อ อันนี้พริกกะเหรี่ยงจ้ะ พริกกะเหรี่ยงก็กำลังออกดอกคือกันเนี่ย พริกกะเหรี่ยงเอาไว้กินสดมันหอมดีจ้ะ ลูกแดงลูกเขียวมันก็หอม เวลาเราเอาตำส้มก็หอมดี ได้พันธุ์มาจากหมู่ให้ เลยเก็บไว้เองทุกปีจ้ะ อันด้านหลังนี่ก็พริกกะเหรี่ยงเด้นี่ พริกกะเหรี่ยง ออกดอกคือกัน ต้นนี้มันคือมาสูงกว่าเขาแท้ละวะ ต้นสูงกว่าเขา ยาวกว่าเขา หมู่อื่นเขา หมู่มันอยู่ใกล้กันคือเตี้ยกว่า มันคือมาสูง โอ้ ดูต้นนี้ออกหน่วยแล้วจ้ะ นี่ติดหน่วยแล้ว เห็นบ่ นี่พริกกะเหรี่ยง ติดหน่วยแล้วนี่ ติดหน่วยแล้ว ด้านหลังคือกันน่ะ ติดหน่วยน้อยแล้ว พริกกะเหรี่ยงขาวนะจ๊ะ กำลังจะติดหน่วยแล้ว ติดหน่วยแล้ว นี่ก็กะเหรี่ยง ในกระถางหมู่นี้มีแต่พริกกะเหรี่ยงเบิดเลยจ้ะ ดูยอดมัน อัวอัวซะ พุ้นน่ะ ยอดบักอย่างอัว อย่างอวบเลย งาม มันงาม สงสัยมันงาม มันได้ปุ๋ยเนาะ งามปุ๋ย เห็นไหมเนี่ย นี่กระถางหนึ่ง นี่ก็กำลังติดหน่วยละ ติดหน่วย เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปแน่จ้า และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า